ครับผมสวัสดีครับท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับท่านแนวทางนี้ครับก็เป็นแนวทาง30 ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเราไปชมกันเลยเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางกุ้งนะท่านแบ่งปันแนวทาง45 43 44 46 65 53แนวทาง3ตัว5 4 6 5 5 6 6 5 3 4 5 3 4 4 6ก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทางข้อมูล ต่อไปครับเจ้านี้เอ้ยเทวดาสุดหล่อ แบ่งปันแนวทางบนรสน02348 02348แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างมาก ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เจ้าเทวดาสุดหล่อ ต่อไปครับใบนี้เอ้ยเจ้านี้หลวงปู่ชาย แบ่งปันแนวทาง5 6 7 9 5 6 7 9 4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก แนวทางล่าง ชอบหน่วยนะท่านชอบหน่วยล่างนะ ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นหลายเจ้ารวมตัวนะท่าน คู่2ตัวบนและก็เจ้า10น้อย แต้ม10น้อยนะท่าน10หน่วยบนนะท่านนะ4เจ้าแนวทาง10หน่วยบนนะท่าน ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่าน ใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บน4 3ล่าง1หน่วยล่าง8กับ9นะ และก็จับคู่บนล่าง48 49 41 38 39 31 18 19นะ 48 49 41 38 39 31 18 19ไปต่อการเจ้านี้ครับท่านใบนี้ก็เป็นทาน10หน่วยบนชน2ฝั่ง อดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่าน5ตัวที่ผ่าน7นะในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันชน5ตัวต่างก็คือ6 8 9และก็1 2 4 5ตัวที่1 2 4นะท่าน ชน5นะท่านตัวต่าง6 8 9แล้วก็1 2 4ไปต่อกันใบนี้ครับท่านผู้ชม เจ้านี้แนวทาง10บนนะท่านอดีตที่แล้วผ่านไม้1 3 4 5 7 8 1 3 4 5 7 8สรุปแล้วผ่านนะท่านผ่าน5 10บนแนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเอ่ยเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับ015679นะ015679 6ตัว แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทาง10บน ก็ขอบคุณมากไปต่อกันเจ้านี้ ก็ ชาวโรจน์ แบ่งปันท่านดับหน่วยบนท่านดับ8ตัวเดียวเนาะดับ8ตัวเดียว เจ้าชาวโรจน์ดับหน่วยบน ก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่17นะท่านธันวาคมนะท่านก็ขอบคุณมาก สำหรับกำลังใจกำลังเจอ ต่อไปเจ้านี้ ดับ10บนนะท่านเจ้าชาวโรจน์นะ ดับ8ดับ5ดับ8ดับ5ดับ2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันเจ้านี้ใบนี้จานดาวเทียมนะ แนวทางดับบนดับ5ตัวเดียว อดีตที่แล้วดับ7นะท่านอดีตที่แล้วหลุดนะ อดีตที่แล้ว7ก็ผ่านหลักร้อยหลักน้อย สรุปแล้วหลุดไปนะท่านดับ7หลุดนะ เจ้านี้ก็เป็นท่านเจ้า จารย์ดาวเทียม ไปต่อการเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ ก็หลายเจ้านะปูปีสิปูกับเจ้าสอนอบนเต็ม10หน่วยบนนะท่านจับชุด แบ่งปัน7ชุด4 5 5 3 5 4 6 3 9 0 9 3 9 6รวม7ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ต่อไปเจ้านี้ แนวทางบนแบบ3ตัวนะท่านเจ้านี้เนาะ เจ้านี้ก็แบ่งปัน5 6 7นะ5 6 7แบ่งปัน3ตัว อดีตที่แล้ว6 7 8ก็ผ่าน7นะ อดีตที่แล้วก็ผ่านหลักร้อยแล้วก็หลัก หน่วย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 7 3ตัว ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านผู้ชมเอ้ยนาคิโณดับล่าง ใบนี้ซึ่งเป็นอดีตที่แล้วนะ เป็นอดีตเก่า ดับ3สรุปผ่านนะผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเอ่ย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ4ดับตัวเดียว4ดับ4ตัวเดียว ก็ขอบคุณมาก ยังไงก็ขอขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่าน ต่อไปเจ้านี้ครับนะ แนวทาง10หน่วยบนนะท่านแนวทาง10หน่วยบน อดีตที่แล้ว2568นะ2568สรุปแล้วผ่านนะอดีตที่แล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ ตัวใดเอ่ยเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันนะท่านแนวทาง10หน่วยบน2439 2439ครับท่าน4ตัว4ตัวเป็นแนวทางนะ2439นะ ขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง2ฝั่ง โบนะท่านฝั่งซ้ายคงที่0 1 2 3 4อดีตที่แล้วหลุดนะ ส่วนฝั่งขวาก็แบ่งปัน3 4 5นะ ก็ชน3ชน4นะท่านเจ้านี้ก็แบ่งปัน2ฝั่ง แนวทางโบนครับท่านอดีตที่แล้วก็ผ่านฝั่งขวามือ7นะท่าน ก็ขอบคุณมากครับนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะ ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจและก็ขอบคุณสำหรับแนวทาง เราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปขอบคุณอย่างมาก